Round 1.
มาครับคู่ที่2ครับ คู่ที่2ของค่ำคืนนี้ครับมุมแดงนี่กริชเพชรน้ำเงินนี่เพชรนำชัยครับ โอ้โหนั่นเองครับ
หงายหลังตึงกันเลยทีเดียวค่ะ เอ้า skill มวยไทยของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับชนะน็อกด้วยของเพชรนำชัยครับขวาไม่ถึงเหมือนกันครับโอ้ยเจอซ้ายคืน ไปครับ มวย5ยกก็สนุกเหมือนกันครับ ไม่ต้องเป็นมวย3ยกถึงจะต้องบูได้นะมาบูกันมวย5ยกก็ทำได้เช่นกันครับทีไปก่อนครับแม่ทางด้านของ โอ้ยซ้ายครับโอ้ยซ้ายครับเหมือนจะมีอาการครับ โอ้ต้องโดนนับครับ โอ้โดนที่แขนครับ โอ้ มีอาการพือโชเลยครับเลยต้องโดนกรรมการนับครับกรรมการนิโรธเทพประดิษฐ์นะครับเอาละฮะจังหวะนี้ครับยังไงครับโอ้ยแขนหายเจ็บหรือยังฮะทางด้านของกริชเพชรครับโอ้ยโอ้ยทีไปโอ้ยยังไงครับ โอ้โหยังหงายนอนหงายไล่วันเลยทีเดียวฮะแม่เพชรนำชัยวันนี้มาดีเหลือเกินครับเตะซ้ำเข้าที่แขนครับครั้งที่เจ็บครับกริชเพชรจะทนได้ไหมทีบยังหงายลงไปนั่งเครงครับโอ้โหครับโอ้ยมีอาการชัดเจนครับเอาครับ ยังไงดีครับถีบยันไว้อีกทีครับโอ้โหแล้วเตะครับ1-2ครับ เตะอีกทีครับที่แขนข้างเดิมเตะย้ำแขนครับแล้วก็ถีบครับโอ้โหเกือบจะยักหงายครับจังหวะนี้ครับ ยังไงดีครับเข้ามาครับมัน1-2ครับกริชเพชรครับโอ้โหเพชรนำชัยกระโดดเข่าลอยสลับเข่าเตะเขาแหม ออกอาการครับโอ้ยถีบเข้าหน้าครับโอ้โหเพียงสี่แล้วครับ แม่กริชเพชรเพียงสี่แล้วจังหวะนี้ถีบเข้าไปครับเพชรนำชัย กระโดดเข่าลอยครับโอ้โห ลงไปครับนั่งเครงอยู่บนพื้น ยังไงดีครับ แม่ ยังได้อยู่ครับนับครั้งที่2ในยกที่2ครับ เอาแล้วครับ ได้อยู่ไหมเอ่ยมาครับเดินเข้าหาครับเตะซ้ายเตะซ้ายไม่ไหวครับเจ็บแขนครับโอ้โหกรรมการต้องยุติการชกไปเลยครับโอ้โห The referee stop the fight. So we have the doctor. Petchbancha Stadium, we have the doctor and the doctor will take care of him. And the winner is blue corner, Phet Nam Chai Sakha Boy. Winning by technical knockout on the second round. Ladies